สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่ภาพที่ สามสิบเจ็ด ครับผม คุณอยู่กับผมครับ บิน หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด นะครับ ภาพที่ สามสิบเจ็ด ก็จะเกี่ยวข้องกับกล้องและการถ่ายภาพนะครับ ในยุคที่การถ่ายภาพอยู่ใกล้กับพวกเราทุกคนแบบนี้นะครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็เรากลับมาในช่วง กลางปลายปลายเดือน สาม ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อี พี นี้เนี่ยผมก็จะพูดเรื่องของวงการฟิล์มที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วตอนนี้ได้เวลาหรือยังครับ ที่กล้องฟิล์มจะต้องกลับมาแล้ว การถ่ายฟิล์มจะต้องกลับมาแล้ว เพราะว่าสังเกตจากร้านผมเองนะครับ ผมเปิดเป็นแลบล้างฟิล์มนะครับ ชื่อ ella dot b k k นะครับ หรือ Ella บางกอกนะครับ เริ่มมีจริงๆมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแหละ เริ่มมีรูปจากต่างประเทศรูปวิวสวยๆที่ใช้ฟิล์มในการถ่ายนะครับ มาเยอะมากๆขึ้นเรื่อยๆเลยครับผม ก็วันนี้เราก็เลยจะมาอัปเดตวงการฟิล์มกันดีกว่า หลังจากเทปก่อนหน้านี้อัปเดตราคากล้องฟิล์มวงการกล้องฟิล์มนะครับ อันนี้อัปเดตวงการฟิล์มโดยรวมเลยนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากเปิดด้วยเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ก็เปิดด้วยเรื่องนี้เลยแล้วกัน เพราะว่า เนื่องจากฟิล์มมันราคาแพงใช่ไหม ภาระของผู้บริโภคต่อม้วนก็เยอะขึ้นนะครับ ก็มีเรื่องเศร้าๆนิดๆ เพราะว่าก็มีร้านล้างฟิล์มหลายๆร้านนะครับ เลิกกิจการไปนะครับ หลายๆคนกลับไป อ้าวหายไปแล้ว มีการขายเครื่องล้างฟิล์มอะไรอย่างนี้ ไปเยอะเหมือนกัน หลายๆร้านนะครับ แต่ว่า เอลล่า ดอท บางกอกของเราก็ยังอยู่นะครับ แต่ก็ต้องขอแรงสนับสนุนจากทุกคนนะครับ เพื่อจะให้มันอยู่คู่จุฬาแล้วก็แถวๆบริเวณกรุงเทพหรือว่าคู่คนรักฟิล์มตรงนี้ตลอดไปแล้วกันนะครับ ก็เริ่มได้ข่าวเศร้าก็คือมีหลายร้านนะครับ เลิกกิจการในการล้างฟิล์มไป ก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่า ฟิล์มมันขึ้นราคามาจาก ม้วนละร้อยไปเป็นแบบร้อยกว่าบาท ร้อยแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือน Color Plus ที่สูงที่สุด เท่าที่ผมเห็นแล้วก็ขายกันนะครับ ก็น่าจะขออ้างอิงจาก เพจของร้าน เอ แอนด์ บี นะครับ ลาดพร้าวนะครับ ก็จะม้วนประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบ นะ Color Plus พุ่งไปขนาดนั้น ส่วนที่ร้านผมเองก็ก็พุ่งไปยิ่งกว่านั้นครับ ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ อะไรก็อย่างนี้ก็มีครับ จริงๆแล้วเราไม่ได้กำไรอะไรเยอะเลยนะครับ จริงๆแล้วอยากจะบอกตรงๆว่าร้านล้างฟิล์มเนี่ยได้กำไรจากการที่คนเอาฟิล์มมาล้างมากกว่ากำไรจากการขายฟิล์มนะครับ แต่เนื่องด้วยหลายๆอย่างการกักตุนสินค้าแล้วก็ supply shortage ทำให้ฟิล์มราคาสูงขึ้น นะครับ แต่ก็คิดว่าสถานการณ์ฟิล์มของเราน่าจะดีขึ้น หมายถึงทั้งโลกน่าจะดีขึ้นนะครับ จากการที่เราได้เห็น Fuji ซี สองร้อย นะครับ ที่เป็น Made in ยู เอส เอ แล้ว ซึ่งเขาว่ากันว่า Kodak เป็นคนผลิตให้นะ ผมก็คิดว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แฟกต์ที่แท้จริงก็ เหมือนกับที่เราคาดการณ์กันไว้ว่า โกดักก็ผลิตให้กับฟูจิตัว ซี สองร้อย แล้วนะครับ แล้วก็ supply ในต่างประเทศเริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ หลายๆคนถ้าได้ไปญี่ปุ่นมาในช่วงก่อนหน้านี้ก็จะเห็นฟิล์ม โกดักมีขายแต่ก็ราคาสูงนะครับ Color Plus ก็มีแล้ว โกดักโกก็มีแล้ว ตอนนี้ฟิล์มก็ไม่ได้ขาดมากครับ แต่ราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เหตุผลที่ผมคิดว่ามันอาจจะได้เวลาที่ฟิล์มน่าจะกลับมาแล้ว เพราะว่าตอนนี้ มันเริ่มนิ่งลงครับ หลายๆคนที่ยังมีสต็อกเก่าอยู่ที่ต้นทุนมาสูงอยู่ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย ห้าร้อย หกร้อย ขึ้นไปก็ยังมีคนติดมือไว้ตุนไว้ เพราะตอนนั้นเราก็อยาก เก็บไว้ให้ลูกค้าเนาะ แต่ว่าล็อตใหม่ๆที่มาเนี่ยก็จะเป็นราคาประมาณไม่เกินสี่ร้อยแล้วครับ ม้วนหนึ่ง สามร้อย สี่ร้อย อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมคิดว่า มันอาจจะถูกลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่คิดว่าถ้าราคาสักสามร้อยกลางนี้ก็ก็ก็โอเคแล้วนะ วงการฟิล์มของเราก็น่าจะสดใสเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นสัญญาณอันดีไหมให้ทุกคนกลับมาถ่ายกล้องฟิล์มกันนะครับ เพราะราคามันก็ ลงมาแล้วเนาะ อ่ะ อัปเดตไปแล้วว่าราคาฟิล์มเริ่มลงมาแล้ว แล้วก็เริ่มมี supply มาแล้วนะครับ แล้วก็อ๋อ อย่างนึง เออเนี่ยบอก Exclusive สำหรับทุกๆคนเลยที่ฟังพอดแคสต์อันนี้นะครับ เออเนื่องจากฟิล์ม Fuji ซี สองร้อย เนี่ยได้ถูกผลิตที่อเมริกาแล้วเนาะ ก็หมายความว่าฟิล์มที่ Made in Japan เนี่ยก็จะหายากขึ้นเรื่อยๆครับ ผมว่าของที่ควรจะซื้อติดไม้ติดมือเวลาเราไปญี่ปุ่นเนี่ย เป็นพวก Fuji Premium ที่เป็นฟิล์ม Made in Japan เนี่ยผมว่ายังเก็บไว้ ควรซื้อเก็บไว้ครับ เพราะว่ามันสีมันก็จะไม่ค่อยเหมือนน่ะ เออ เพราะว่าผมว่ายังไง Made in Japan มันก็มีแบบ character ของมัน แล้วก็ฟิล์มที่ ทำผลิตขายในประเทศเขาก็เหมือนสินค้าที่ผลิตขายในประเทศเขาอ่ะก็ยังคงมีความแบบเป็น character อยู่ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ บางคนก็อาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้นะครับผม นอกจากนี้เนี่ยกล้องฟิล์มควรจะกลับมาแล้วเนี่ย แต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสของกล้องทางเลือกนะครับ เป็นพวกกล้องดิจิตอล วาย ทู เค ทั้งหลายนะครับ เรียกได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าผมมองในแง่ของความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมว่าจริงๆคนก็อยากถ่ายรูปได้ฟิล์ม อยากถ่ายรูปฟิล์มอยู่แหละ อยากถ่ายด้วยกล้องฟิล์มอยู่แหละ แต่ด้วยความที่ cost มันมีราคาสูง ก็เลยหา alternative หรือว่าทางเลือกโดยการใช้กล้องดิจิตอล ที่เป็นแบบรุ่นเก่าๆ วาย ทู เค ที่ให้ภาพที่มี character ซึ่งผมเองก็ว่ามันสวยดีนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็มีเสน่ห์ในแบบของมัน มันไม่น่าจะมีใครแทนใครได้อะครับ เพราะว่ากล้องฟิล์มก็มี character ของฟิล์ม เอ่อที่แบบเฉพาะตัวเลย แล้วก็อ๋ออีกเรื่องนึงที่สำคัญเลยครับ น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่จะอัปเดตวันนี้ ก็เพราะว่า ตอนนี้มันเริ่มมีฟิล์มทางเลือกออกมาให้ใช้เยอะมากขึ้นครับ อย่างเช่นฟิล์มของ Bruce Bangkok ที่ผม Bruce Bangkok เอ่อของผมเองเนี่ยนะครับ ที่ขายที่เอลล่าเนี่ยก็จะ base มาจากฟิล์มหนังลอกคาร์บอนส่วนใหญ่ ตอนนี้ฟิล์มหนังลอกคาร์บอน แรกๆที่ทำมาก็น่าจะเป็น Cine Still นะครับ ถ้าใครอยากฟังเรื่องฟิล์มหนังลอกคาร์บอนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบ อีก อี พี หนึ่งเต็มๆเลย แล้วก็เป็นพวกของฟิล์มหนัง ฟิล์มหนังก็ราคาม้วนจะม้วนหนึ่งก็จะถูกกว่า เลนส์น่าจะประมาณสัก ถูกสุดน่าจะร้อยปลาย แพงสุดน่าจะเกือบสามร้อยอะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่ค่าล้างสแกนก็จะแพงหน่อย เพราะว่ามันไม่สามารถล้างด้วยเครื่องได้เนาะ แล้วก็ต้องรอรูปที่นานกว่า แต่สำหรับใครที่รอได้อย่างเงี้ย ฟิล์มหนังก็เป็นทางเลือกที่แบบที่ดีมากนะครับ นอกจากนี้ยังมีฟิล์มขาวดำอีก ล่าสุดได้ข่าวมาว่า Ilford เขาจะมาผลิตฟิล์มสีแล้วนะครับ เป็นแบบ rumor เฉยๆ ยังไม่ Official นะครับ เอ่อ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ ยังไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าถ้ามีผู้เล่นเพิ่มเนี่ย ก็อาจจะทำให้ราคาฟิล์มในอนาคตเนี่ย มันถูกลงได้ ผู้บริโภคอย่างเราก็อาจจะได้รับประโยชน์ส่วนนี้ไปนะครับ แต่ถ้ามันเป็น monopoly เลย หรือว่าเป็น oligopoly เนี่ย หมายถึงว่าคู่แข่งน้อยรายเนี่ย ราคามันก็จะสูงเนาะ แต่ก็ยังไงก็ตาม มันก็ยังมีพวก house brand ต่างๆ ฟิล์มแปลกๆเนี่ยมีเยอะเลยครับ ก็มีให้ลองแบบหลากหลายวิธีการเยอะแยะไปหมดเลยครับ ฟิล์มหนังลอกคาร์บอนเองก็มีแต่ละสูตรของแต่ละคนวิธีการลอกก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่ได้ก็ไม่เหมือนกันอีกวิธีการล้างก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะโลกของฟิล์มอ่ะเอาจริงๆแล้วมันสนุกมากเลยนะครับ มัน เรียกได้ว่ามันเหมือน จะเปรียบเทียบยังไงอ่ะ เหมือนกาแฟดริปเลยอ่ะ เออ ถ้าใครเคยได้ทานกาแฟดริปหรือว่าดริปกาแฟเนี่ย เออเล็กๆน้อยๆที่เราเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของแรงในการเทน้ำหรือว่าปริมาณเอ่อของเมล็ด เอ่อ อัตราส่วนเนี่ยมันมีผลหมดเลยคล้ายๆกับการถ่ายกล้องฟิล์มและการล้างสแกนฟิล์มอะครับ เอ่อ อันนี้จะเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆ หลายๆคนที่เคยซื้อ Blitz ไป อันนี้ผม ผมต้องพูดเนาะ เพราะว่าผมโปรโมท Blitz หนึ่งสองห้า เนี่ยเยอะมาก แล้ว แล้วอาจจะเคยเอาไปล้างที่อื่นสีอาจจะไม่เหมือนกับที่เอลล่า เพราะว่าวิธีการล้างหรือวิธีการทรีตฟิล์มเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ผมว่า ถ้าซื้อฟิล์มจากที่ไหนมาแล้วเขาแนะนำให้ล้างที่ไหนเนี่ย ก็แนะนำให้ล้างไปล้างที่นั่นแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด เพราะว่าถ้าสมมุติว่าใครอยากฟังแบบละเอียดละเอียดจริงๆอ่ะ มันจะมี อี พี หนึ่งย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับ จะเป็น อี พี ที่เล่าว่าทำไมร้านล้างฟิล์มแต่ละร้านเนี่ยล้างและสแกนฟิล์มเนี่ย ภาพสีออกมาไม่เหมือนกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าหอมปากหอมคอแล้วกันสำหรับ อี พี นี้นะครับ ใครที่ดูตาม YouTube Channel หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด เซเว่นทีน ฟิฟตี้เซเว่น เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใน YouTube ได้เลย หรือฟัง หรือฟังทาง Spotify ก็พิมพ์ไว้ได้นะครับ ติดต่อผมสอบถามข้อมูลต่างๆ นานา เอ่อ ถ้าถามไว้ในโพสต์ หรือว่าถามไว้ใน เอ่อ คอมเมนต์ใต้ภาพอะไรเงี้ย มันจะเป็นวิทยาทานมากเลย เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาอ่านก็จะได้รับ รู้เรื่องที่คุณสงสัยเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเราอาจจะมีเรื่องสงสัยที่คล้ายกัน แต่ว่ายังไม่มีผู้กล้าที่จะถามนะครับ แต่จริงๆไงยินดีผมก็ยินดีตอบบางทีเข้ามาในทาง Instagram เนี่ย ข้อความมันเยอะบางทีผมก็ไม่ได้เห็นไม่ได้ตอบนะครับ อันนี้ต้องขอโทษด้วย แต่ก็จริงๆก็จะพยายามช่วยแหละ อาจจะไปทาง Facebook ก็ได้ ผมก็มีเพจ Facebook นะครับ ชื่อ เจ็ด ห้า เจ็ด นะครับ แล้วก็ YouTube Channel ก็ได้ครับ คุยกันในทางช่องทางนั้นก็ได้ อยากฟังเรื่องไหนก็เข้าไป request ได้ครับ และเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะตอนนี้เริ่มนิ่งขึ้นมานิดนึง ก็น่าจะอัพขึ้นมาบ่อยนะครับสำหรับเวอร์ชันเสียงล้วนๆเนี่ยก็จะปล่อยให้ฟังทาง Spotify ก่อนละกันเป็น premiere ละกัน ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการถ่ายภาพนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับเรื่องโรคภัยก็ยังคงจะต้องระวังป้องกันอยู่ออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็หากิจกรรมสันทนาการอย่างเช่นถ่ายรูปนี่ ออกไปเที่ยวออกไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ครับผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ทำให้จิตใจเราเขาเรียกเหมือนกับการได้พักผ่อนกับการทำงานแล้วก็ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะครับเป็นกิจกรรมสันทนาการนะครับที่ผมรู้สึกว่า มันก็ควรค่าใครที่ ทิ้งกล้องเอาไว้แล้วฝุ่นจับเนี่ยได้เวลาหยิบออกมาถ่ายแล้วนะครับตอนนี้เราไปไหนมาไหนได้นะครับชีวิตเวลาของเรามีจำกัดนะครับก็ยังไงก็พบกันตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไร request มาได้นะครับยังไงวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม